สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ เจอกับใบเตยในคลิป random อีกแล้วนะคะ กับหัวข้อ random ในวันนี้นะคะ ปาฏิหาริย์ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ จะเป็นเรื่องอะไรไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามใบเตยด้วยนะคะ เป็นไพ่แบบ random เราไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ เข้ามาฟังได้เลย ปาฏิหาริย์ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ ไพ่2เหรียญไพ่2ดาบขึ้นมา เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะพยายามควบคุม control ชีวิต ให้มันเป็นไปในทิศทางที่ควรจะเป็นอาจจะยังตัดสินใจไม่ได้ในบางอย่างในบางเรื่อง ยังเลือกไม่ได้ซ้ายดีขวาดี A หรือ B ดี หรือคนนี้ดี คนพี่หรือคนน้อง อาจจะยังเลือกไม่ได้นะคะ แต่ไม่ว่าจะเลือกได้หรือไม่ได้สุดท้ายคุณก็ต้องเลือกค่ะการตัดสินใจในครั้งนี้จะนำพาโอกาสดีๆมาในชีวิตคุณนะคะ ถ้าชีวิตของคุณมีปัญหามีอุปสรรคเจอกับทางตันนะคะ คุณก็จะได้รับชัยชนะนะคะ number one มากเลยนะ เห็นไหม พร้อมบวก พร้อมลุย พร้อมสู้มากเลยนะคะ บอกเลยว่าช่วงนี้สุดจัดมากเลยนะคะ การใช้ชีวิตเนี่ยมีความมั่นใจค่ะ สาสางปัญหาคลี่คลายปัญหาได้ และมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับเรานะคะ และไพ่ต่อมานะคะ เป็นไพ่ที่พูดถึงเรื่องของความหวังโอกาส การเติบโตและพลังนะคะ ถ้าคุณไม่สบาย ถ้าคุณไม่แข็งแรง ถ้าคุณสุขภาพไม่ค่อยดีนะคะ บอกเลยว่าช่วงนี้คุณจะแข็งแรงขึ้นนะคะ คุณจะมีกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานต่างๆนะคะ แล้วคุณเองเนี่ยจะมีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามา มีเงินก้อน มีโชค มีลาภนะคะ มีโอกาสดีๆเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือโอกาสดีๆจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงคุณ หรืออาจจะเป็นตัวคุณนี่แหละ ที่รังสรรค์เนรมิตชีวิตตัวเองให้เป็นไปในทิศทางที่ควรจะเป็น หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองทำมาค้าขึ้น ชีวิตเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่เราขยันหมั่นเพียรนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัว เป็นช่วงที่คุณได้รับผลผลิตผลตอบแทนอะไรที่คุณทำมานานแล้ว อะไรที่คุณตั้งใจทำมันกำลังเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ ได้รับผลตอบแทนได้รับผลผลิต ความสัมพันธ์ ถ้าเราอยู่ในความสัมพันธ์นี้มานานแล้ว มันก็มีโอกาสที่จะเติบโตและเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะเราไปดูต่อ การเงินค่อนข้างดีนะ การตัดสินใจก็ค่อยๆคิด ค่อยๆดำเนินการนะคะ เห็นไหมคะ ไพ่8ไม้ การงานราบรื่นลงตัว มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะปาฏิหาริย์อีกเรื่องหนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือความร่ำรวยและสวยงามจ้ะ เลอค่า perfect ดีงามพระรามเก้ามากๆเลยนะคะ มีเงินมีทองไหลเข้ามาไม่ขาดสายหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ที่สำคัญถ้าคุณอยากจะเจอคู่ คุณอยากจะมีคู่ คุณอยากจะเจอคนดีๆ คุณจะได้เจออย่างแน่นอนนะคะ พิมพ์ 222 รับพลังงานดีๆ เจอกันใหม่